มาถึงหนึ่งเรื่องที่เราตามกันในวันนี้ครับเรื่องน้องออมสุชานะครับล่าสุดเจอกันที่ศาลนะครับออมสุชาลั่นชัดทั้งรักทั้งเจ็บรู้สึกถูกหักหลังก่อนนะฮะวันนี้เรียกได้ว่ากุมขมับกันทั้งคนฟังแล้วก็ทั้งพิธีกรเลยทีเดียวโดยเฉพาะพี่หนุ่มกรรชัยสำหรับกรณีปมปัญหาหุ้นส่วนน้องออมสุชานะครับแล้วก็คุณพรีมนะฮะนะครับสืบเนื่องจากดราม่านะครับผมแฮชแท็กดาราดังฮุบบริษัทมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านจนต้องออกมานั่งคุยกันยาวๆผ่านรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับที่ต้องนั่งฟังแล้วก็วิเคราะห์กันดีๆครับว่าสรุปแล้วประเด็นนี้เนี่ยจะไปจบที่จุดไหน
อืม
แต่ทว่าในเรื่องราวทิ้งท้ายก่อนจบรายการครับบทสรุปที่ฝากไว้นั้นเนี่ยก็ต้องพึ่งพากระบวนการทางกฎหมายเป็นผู้จัดการนะครับโดยในรายการน้องออมสุชานะครับแล้วก็คุณอังเนี่ยน้องสาวได้อธิบายโต้แย้งกับคุณพรีมซึ่งโฟนอินเข้ามานะครับซึ่งในฝั่งใจความฝั่งของน้องออมสุชานางเอกดังก็ได้ออกมาพูดทั้งน้ำตาคลอเบ้านะครับบอกว่าเจอกันที่ศาลจะแฟร์สุดทั้งรักทั้งเจ็บรู้สึกถูกหักหลังก่อนพี่หนุ่มกรรชัยก็ถามตัดบทเลยนะฮะว่าตกลงแล้วธงของน้องออมเนี่ยจะเอายังไงนะครับน้องออมสุชาก็บอกว่าหนูรู้สึกว่าหนูถูกหักหลังก่อนแล้วหนูเจ็บ เป็นความรู้สึกที่หนูเจ็บมากๆเพราะหนูรักเขามากๆตอนนี้ทางออกของหนูหนูอยากให้เป็นไปในกระบวนการชั้นศาลนะคะทุกอย่างศาลจะเป็นคนตัดสินเองว่าหนูผิดหรือหนูไม่ผิดหรือเขาผิดหรือหนูไม่ผิดอันนี้เป็นอะไรที่แฟร์ที่สุดแล้วทางด้านของคุณพรีมนะครับที่โฟนอินเข้ามาก็บอกว่าหนูขอทิ้งท้ายคือทั้งหมดเนี่ยที่ฟังเกิดจากความเข้าใจผิดแล้วคิดว่าเหมือนน้อยใจแต่ไม่มีการพูดคุยกับพรีมนะครับโดยตรงพรีมเนี่ยก็เลยไม่มีโอกาสอะไรเลยที่จะชี้แจงหรือหาทางออกร่วมกันหลังจากนั้นเนี่ยก็โดนปลดนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ เอ้ยโดนปิดบังเรื่องการซื้อ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่คุณพิมพ์เขาสัมภาษณ์ไว้ในโหนกระแส จากนั้นเนี่ยก็ตามเนื้อเรื่องเลยค่ะทีนี้กระบวนการทางกฎหมายพริมรับทราบนะคะแต่ว่าถ้าให้รอจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างนานตอนนี้พริมเองตกงานและถูกนำไป โดยที่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยหลังจากนี้พี่หนุ่มถามตลอดจริงๆเนี่ยเรามาทางที่จะแยกย้ายกันเกือบเติบโตน่าจะดีที่สุดไม่ว่าจะผิดหรือไม่ผิดใช่ไหมคะตอนนี้เหมือนเอากฎหมายมาเล่นกันนะครับทางด้านน้องออมสุชาก็บอกว่าทุกอย่างอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายอยู่นะครับตั้งแต่แรกไม่ได้เดินหนีออกไปจากกระบวนการเลยวันที่ยี่สิบสองกันยายนนี้หนูก็จะไปเจอเขาหนูรักแบรนด์ที่สร้างขึ้นมามากหนูยอมซื้อพี่สามาในราคาแพงมากๆหนูอยากซื้อมาเป็นของหนูค่ะอยากชี้ฟรีนบิวตี้มาเป็นของหนูอยากซื้อหุ้นของเขาเนี่ยมาเป็นของหนูก็เสนอกันมาค่ะนี่ฮะ
เขาก็น่าจะขายแล้วพี่น้องถ้าเกิดราคายุติธรรมอ่ะ
ยังตกลงไม่ได้เพราะว่า
เขามีคลิปจ่ายเงินเลยไม่ใช่เหรอ
อันนั้นคือซื้อของคุณสสา
ก็ใช่
ก็คือสาสาสี่เปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหม
สี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้คือของน้องออมก็เป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ทางด้านของคุณพรีมเนี่ยตอนนี้ก็คือยังตกลงกันไม่ได้ ซึ่งตอนนี้คุณพริมก็บอกว่าน้องออมก็บอกว่ารวมถึงคนที่เป็นน้องสาวน้องออมบอกว่าแฟนของคุณพริมเนี่ยเคยเสนอมาสิบล้านแต่คุณพริมบอกว่าอันนั้นเนี่ยยังไม่ได้เสนอแค่พูดกันในกลุ่มไลน์เฉยๆเพราะว่าตอนนี้ยังตกลงไม่ได้
แต่เขาคิดว่ามันยังไงราคามันแพงกว่าสิบล้าน
ถูกต้องเขาบอกว่ามูลค่าเนี่ยนะครับผมถ้าสมมติว่าสิบล้านเนี่ยถ้าสมมติฝั่งพริมขอซื้อน้องออมบ้างล่ะ
เขาจะขายไหม
ขอซื้อขอซื้อมาสิบล้านเนี่ยจะขายหรือเปล่า
ไม่ขายขาย
ตอนนี้มันก็เลยต้องตกลงกันที่ศาลอย่างเดียวซึ่งตอนนี้เรื่องก็ไปถึงชั้นศาลเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวจะมีการไกล่เกลี่ยแล้วก็ตอนนี้ให้บริษัทกลางเป็นคนประเมินราคานะฮะว่า ตัวตัวหุ้นเนี่ยที่จะต้องซื้อกลับมาไม่ว่าทั้งสองฝั่งซื้อกลับมาเนี่ยควรจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับตอนนี้อยู่ที่บริษัทกลางที่ต้องประเมินราคาให้กับทั้งสองฝั่งให้ได้ทราบกันนะฮะมีเสียงของน้องออมไหมครับอ่ะไปฟังเสียงน้องออมกันนะ
ออมรู้สึกว่าออมบอกสังคมว่าเราไม่ได้เป็นคนโกงเราไม่ได้เป็นคนที่ฮุบบริษัท อันนี้เป็นข้อหาที่เขาพยายามจะใส่ตรงนี้มาให้ออม มาสักพักแล้วแล้วออมก็ไม่มีโอกาสที่จะออกมาตอบโต้อะไร วันนี้ออมได้มาพูดกับพี่หนุ่มออมรู้สึกว่าออมสบายใจมากขึ้นคนได้เห็นมุมมองในฝั่งออม ออม ออมไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ออมไม่เคยโกงใคร ออมทำหน้าที่ที่ออมได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุดในทุกๆงานที่ออมเคยทำไม่ว่าออมจะเป็นนักแสดงออมก็เต็มที่มากที่สุด ออมมามีบทบาทของนักธุรกิจออมก็เต็มที่มากที่สุด ฉะนั้นตอนนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะวันนี้หนูได้แสดงมุมมองของหนูออกไปแล้ว ว่าหนูไม่ใช่คน อย่างที่เขากล่าวหา ส่วนสังคมจะตัดสินหนูยังไงก็ อันนี้หนูก็
แล้วทีนี้พี่แอนจะขึ้นศาลด้วยไหมคะเพราะว่าเหมือนมีชื่อพี่แอมเข้าไปเกี่ยวด้วยค่ะ
ก็ให้เป็นตามกระบวนการเลยค่ะ
พี่แอมไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีใด ๆ นะคะ
พี่แอมเป็นแค่
ค่ะตอนนี้พี่แอมไม่ไม่ไม่เกี่ยวเป็นแค่ที่ปรึกษาค่ะ
พี่แอมเป็นแค่แฟนหนูที่รักหนูมากๆเท่านั้นเองค่ะ เขาก็คือยืนเคียงข้างหนูแค่ให้คำปรึกษา เขาไม่ได้ยุ่งอะไรเลยกับฟินบิวตี้ตั้งแต่แรกเขาไม่เคยรับรู้อะไรเลย มาตั้งแต่แรกเราก็ไม่เคยบอกเขา เมื่อบอกว่าตอนมีปัญหานี่แหละเหมือนเราเอาปัญหาไปให้เขาด้วยซ้ำ
อืม ตัวเขายังไงบ้างเขาซีเรียสไหมเพราะว่าอยู่ดีก็มีชื่อเกี่ยวข้องอะเนาะ
ซึ่ง พี่แอมเขา
เพราะเขามาทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอมเขาเป็นคนไม่ได้คิดเรื่องแบบนั้นค่ะ เขาห่วงความรู้สึกหนูมากกว่า
อ่า
เขาไม่ได้คิดว่าตัวเองจะ โดนอะไรเขาเป็นคนไม่ได้
อ่า นะฮะน้องออมก็ดูแล้วก็สองฝั่งพูดไม่ตรงกันนะครับต่างคนก็ต่างมีข้อกฎหมายของตัวเองที่จะต้องงัดขึ้นมาเพื่อต่อสู้ในชั้นศาลนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นคดีแพ่งอยู่นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นส่วนถ้าสมมติว่าถ้าถือสองฝั่งเนี่ยเราเสมอกันเท่ากันเนี่ยมันก็ไม่ไม่สามารถแบบจะเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ หรือว่าเป็นผู้บริหารได้ฝ่ายเดียวแต่ตอนนี้มันมีในเรื่องของการซื้อหุ้นส่วนมาอีก สี่เปอร์เซ็นต์ มันทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยมันเยอะกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็อาจจะมีอำนาจในทางกฎหมายที่จะสามารถปลด
แต่แต่แต่ฝั่งคุณออมเขาก็มองว่าเขาก็มั่นใจว่าเขาหลักฐานเขาชัดเจนว่าเขาซื้ออย่างถูกต้องไง
พนักงานหรือว่าสามารถที่จะตั้งกฎข้อมา ใช่เพราะว่ามีหลักฐานด้วย
เออ
นะพี่ศสาก็ตอนนั้นก็ สองจุดห้า ล้าน
อืม
นะครับเขาก็มีคลิปมีวิดีโอแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องไปอยู่ดูที่ว่าศาลจะตัดสินยังไงซึ่งคุณพริมเขาบอกว่าเขาก็รักฟรีนเหมือนกันฟรีนบิวตี้เขาก็ก่อตั้งมาแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับเขาค่อยถูกบีบออกโดยปริยายซึ่งคุณออมก็ไปตั้งครอบครัวเนี่ยมาเป็นผู้บริหารแทนตัวคุณพรีมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรที่จะต้องไปตัดสินกันแล้วไปดูกันที่ศาลว่าจะว่ายังไงกันบ้างเรื่องนี้ก็น่าจะเลยห้วยขวางไปหน่อยสุดที่ศาลนะครับ
อืม
นะฮะต้องสุดที่ศาล
สุดที่ศาล
สุดที่ศาลสุดที่ศาล
ใช่ครับสุดที่ศาล
เนาะ
อืม
ไม่ไม่เคยร่วมหุ้นใครอย่างนี้ไหม
ไม่เคยอะ
ไม่มีมดไม่ค่อยหุ้นหรอก
ไม่ทำอะไรไม่ช่วยทำอะไร
ใช่เป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวสบายใจ
ทำคนเดียวดีกว่าเนาะ เออหนูก็เห็นดาราส่วนใหญ่
เออ รับหน่อๆนะคุณแม่รับหน่อๆเออ
เขาก็เป็นพรีเซนเตอร์เดียวดีกว่าไหมเนาะ
ไม่ต้องไปหาปวดหัว
ใช่
เพราะเราไม่ได้เก่งธุรกิจเพราะเขาก็บอกว่าเราไม่ได้เก่งธุรกิจ
เรา จริงๆเราไม่ได้เก่งธุรกิจเธอ
อืม
อืมเ
ฉั
ถูก
พราะเรา
นเคยแบบว่าจริงๆคนเราดาราหลายๆคนที่ไปลงธุรกิจก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จกลับมาทุกคนนะ
ใช่ เออ ถูกต้อง
ถูกต้องป่ะอ่ะในกองถ่ายในวงการของเราเราอาจจะเก่ง
อืม
อืม
แต่ถึงในแง่แง่ธุรกิจจริงๆถ้าคุณไม่แน่จริงมันก็ มันก็ไม่ใช่อ่ะ
ครับผม
ถูกต้องไหมล่ะ
นะมันมีเรื่องข้อกฎหมายต่างๆมานาด้วย
อืม
นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อแล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะฮะ
ขอสวยอย่างเดียวดีกว่าแม่เนาะ
อืม
ยอมคนด่าว่าไม่มีสมองแต่สวย
นี่ <laughs>
อ่ะ